còn cái là... thì... theo... trong... à. <c kissing markenth> này cái nòng nó không phải là nát đâu đâu mà ai biết

กาเปิดสาขาสองมาเปิสแต่ว่าตอนแรกเขาว่าหมดตัญญาตอนแว่าหมดสัญญาแต่ทีนี้ยังก็ยังไม่ปิดตรงนั้นอยู่ยังเแต่ก็มาดี๋ยวเราเดี๋เราเายคนมาเราว่าไงอืมนเี่ยเหมือดวนานียเมดน่เีนิดนึงกะกาแมด้วยกันหัวอันอันไม้น้ามันไปยางไหนไป ก็ันอดอทันัดปียะเดียวบ้านหอยหแัรอาแก้วขางๆเขานี่ะคว่ามันเป็น็อกเมมนบอร์อกตัวนี้่มันเป็นช่องว่างระวังหัวครับอากาศจะตกอล็อกนะ 对吧？因为他找。